แบรนด์รถยนต์สุดล้ำจาก Netherlands กลับมาบนด้วยความมหัศจรรย์ ใครจะคิดได้ว่า Spyker แบรนด์ซุปเปอร์คาร์ที่เคยปรากฏตัวในช่วงต้นยุค 2000 ด้วยรถสปอร์ตประกอบมือที่สวยงาม และเต็มไปด้วยความล้ำสมัย จะต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเงิน และล้มละลายไปจนสองครั้ง แต่คราวนี้ดูเหมือนว่าบทใหม่ของ Spyker ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในวันที่ 14 ตุลาคม 2025 Official FB Page ของ Spyker ที่เงียบเหงามานาน กลับมีโพสต์แถลงการณ์ที่ทำให้ผู้คนตื่นเต้นอีกครั้งหัวข้อบทใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มาพร้อมกับข่าวดีว่า Victor Muller ผู้ก่อตั้ง Spyker ได้แก้ไขปัญหาทางกฎหมาย และคืนสิทธิบัตร รวมถึงเครื่องหมายการค้าที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์กลับมาเป็นของตนเองอีกครั้งนี่คงเป็นข่าวดีสำหรับผู้รักรถสปอร์ตที่คอยติดตาม Spyker อยู่เสมอ แต่ที่น่าสนใจคือ Spyker ไม่ได้กลับมาเพียงแค่เพื่อฟื้นฟูชื่อเสียงในอดีตแบรนด์นี้มุ่งเน้นไปที่การผลิตรถสปอร์ตผลิตมืออีกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ Spyker โด่งดังในวงการรถยนต์ตั้งแต่แรกอย่างไรก็ตาม มีข้อมูลว่า Spyker จะไม่นำรุ่น Predator หรือ Aileron ที่หยุดการผลิตไปแล้วกลับมาผลิตใหม่ เพราะพวกเขาถือว่าล้าสมัยแล้ว แทนการฟื้นฟูอดีต Spyker เลือกที่จะสร้างสิ่งใหม่ ที่จะทำให้ผู้คนตื่นเต้นอีกครั้ง แล้วคุณคิดยังไง การกลับมาของ Spyker จะเป็นการกลับมาที่สำเร็จหรือไม่การเลือกที่จะไม่ฟื้นฟูรุ่นเก่า แต่จะสร้างสิ่งใหม่ เป็นตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ และคุณคาดหวังอะไรจากรถสปอร์ตผลิตมือของ Spyker ในอนาคต อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายนี้นะ ที่มา Spyker https://www.facebook.com/share/1ccphysical/motor 1 https://www.motor1.com/new/775769/spyker-ip-trademarks-sale-bankruptcy/carscoops https://www.carscoops.com/2025/10/spyker-has-just-returned-from-the-dead/